กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ พบกับ Ai Channel สัญจรประจำตอนที่ เก้าสิบสอง ประจำวันพฤหัสที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ Ai Channel เดินทางมาถึงตอนที่ เก้าสิบสอง ล้วนแล้วแต่เป็นข้อมูลที่เป็นจริงจากพิธีกรที่จริงใจไปกับผมต่อเรื่อยๆนะครับ ข่าวสารเกี่ยวกับในวงการพระพุทธศาสนา ข่าวเกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย พี่น้องก็จะได้รู้ข้อมูลที่เป็นจริงจะได้ไม่ต้องถูกสื่อซึ่งไม่เป็นกลางสื่อซึ่งบิดเบือนใส่ร้ายหรือแม้กระทั่งคนบางคนที่จงใจจะใส่ร้ายทำลายหลอกเอานะครับ ติดตามผมมาเรื่อยๆ วันนี้ผมสัญจรมาที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับ ด้านหลังผมเห็นไหมครับ พระธาตุซึ่งสวยสดงดงามนะครับ สีทองอร่ามนะครับ อยู่บนยอดเขาเลยนะครับ ที่อำเภอเวียงป่าเป้าชื่อว่าพระธาตุม่อนเจ้าหลายนะครับ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ มีผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้บูชามานมัสการกันเยอะแยะมากมายทั้งคนที่เป็นคนเชียงรายและคนต่างพื้นที่นะครับ มากันเยอะแยะมากมายก็ขอเรียนเชิญพี่น้องสาธุชนทุกท่านได้มากราบนมัสการพระธาตุม่อนเจ้าหลายกันเยอะๆเลยนะครับ ผมมาเชียงรายวันนี้มาเวียงป่าเป้าวันนี้ก็เช่นกันนะครับ ได้นำพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ซึ่งผมได้รับได้รับเมตตามอบมา ผมก็จะนำมามอบให้กับพี่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้มีพระคุณของผม ซึ่งท่านอยู่ที่อำเภอเวียงป่าเป้านะครับ ก็จะมามอบให้กับท่านเพื่อท่านจะได้ นำมาบูชาสักการะและก็กราบนมัสการให้เป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับ ก็เอาบุญนี้มาฝาก แฟนคลับทุกคนเลยนะครับ วันนี้ Ai Channel นะครับ ขอนำเสนอข่าวเกี่ยวกับทางการบ้านการเมือง ซึ่งวันนี้ฮิตฮอตสุดๆ ก็หนีไม่พ้นเรื่องตับแตกนะครับ มีนักโทษคนหนึ่งได้แขวนคอตายที่ ดี เอส ไอ นะครับ ตามข่าวประมาณนี้แล้วปรากฏว่า สาเหตุของการตายน่าจะมาจากการที่ตับแตก แล้วก็มีหลายคนพยายามบอกว่าการที่ตับแตกน่าจะมาจากการปั๊มหัวใจ แต่ก็มีคณะแพทย์ได้ออกมายืนยันว่าการปั๊มหัวใจไม่สามารถทำให้ตับคนเราแตก ก็เป็นหน้าที่ของท่านไพศิษฐ์วงศ์เมืองนะครับ อธิบดีกรม ดี เอส ไอ ที่จะต้องออกมาไขข้อ ข้องใจไขความระแวงของสังคมที่จับตามองไปที่หน่วยงาน ดี เอส ไอ ผมเองนะครับก็ขอให้กำลังใจท่านไพศิษฐ์วงศ์เมืองว่าในฐานะที่ท่านกำกับดูแลกรมนี้นะครับก็ขอให้ได้อธิบายชี้แจงความเป็นจริงหรือสาเหตุที่แท้จริงของนักโทษรายนี้ที่เสียชีวิตเพราะการตับแตกเนี่ยว่ามาจากอะไรทำให้สังคมได้กระจ่าง เพราะไม่อย่างนั้นแล้วการตายที่เกิดจากสาเหตุพิลึกแบบนี้จะทำให้กรม ดี เอส ไอ ขาดความน่าเชื่อถือต่อสังคมก็ขอให้กำลังใจท่านไพศิษฐ์วงศ์เมืองนะครับ วันนี้ Ai Channel นะครับก็จะขอนำเสนอข่าวที่โจมตีวัดพระธรรมกายมาเป็นระยะเวลาพอสมควรจากพี่น้องที่ไม่เข้าใจหรือจงใจที่จะใส่ร้ายในสื่อโซเชียลเมื่อหาสาเหตุอะไรมาต่อว่าไม่ได้ก็จะ ควักสองสาเหตุนี้ขึ้นมาโจมตีลูกศิษย์ลูกหาของวัดพระธรรมกายผมในฐานะลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยและลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกายก็ได้ยินมานานและก็ถือโอกาสนี้นะครับจะได้อธิบายความเป็นจริงและขอปฏิเสธนะครับทั้งสองข้อหาเลยนะครับข้อหาที่ว่านะครับข้อหาที่หนึ่งก็คือ เมื่อมีคนเห็นคนวัดพระธรรมกายมีความสุขมีความเบิกบานและก็รักในบุญต่อสู้เพื่อพระพุทธศาสนาและมีแต่การไปวัดทุกวันอาทิตย์มีความ alert เบิกบานมีความเอ่อเขาเรียกว่าทำบุญกันอย่างมีความสุขก็เลยตั้งข้อหามาสองข้อหาก็คือหนึ่ง คนวัดพระธรรมกายเนี่ยถูกสะกดจิตหมู่ ข้อหาที่สองคนวัดพระธรรมกายถูกล้างสมอง ทั้งสองข้อหาคือการสะกดจิตหมู่และการล้างสมองผมขอปฏิเสธทั้งสองข้อหาล้านเปอร์เซ็นต์ ขอปฏิเสธล้านเปอร์เซ็นต์ขอปฏิเสธล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเพราะว่าไม่เป็นความจริงและเป็นคำพูดซึ่งเป็นการดูถูกเหยียดหยามและไม่ให้เกียรติคนซึ่งมาทำบุญคนที่มาทำบุญที่วัดพระธรรมกายจะถูกฝึกโดยกิจกรรมต่างๆทั้งการสวดมนต์นะครับการทำทานถือศีลนั่งสมาธิ การกิจกรรมชวนบวชทั้งการสอนให้รู้เกี่ยวกับพุทธประวัติทั้งการศึกษาชาดก ทำให้มีความเข้าใจในการสร้างบุญสร้างบารมีว่าก่อนทำขณะทำหลังทำต้องเป็นยังไงทำยังไงทำน้อยแต่ได้บุญเยอะๆเราต้องเลือกเนื้อนาบุญยังไงแบบไหนทุกคนมีความเข้าใจมีความอดทนมีความเข้มแข็งมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความรักและ เขาเรียกว่าให้ความเคารพอย่างสูงสุดต่อพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีความรักและหวงแหนต่อพุทธศาสนามีความเคารพอย่างสูงสุดต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความเคารพอย่างสูงสุดต่อคณะสงฆ์ทั้งแผ่นดิน คนที่มีความรักมีความเคารพและมีความเข้าใจในการสร้างบุญสร้างบารมีแต่ถูกข้อหาสะกดจิตหมู่ถูกข้อหาล้างสมองมันเป็นไปได้ยังไงผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ คนวัดพระธรรมกายที่มีความรักมีความหวงแหนและมีความเทิดทูนในพระพุทธศาสนานี้เป็นเพราะกิจกรรมการฝึกอย่างเข้มข้นอย่างต่อเนื่องและฝึกมาอย่างยาวนานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย รวมทั้งคณะสงฆ์ในวัดนะครับ กิจกรรมต่างๆทำให้คนของวัดพระธรรมกายมีความเข้าใจในบุญเป็นอย่างดีทำให้ ละชั่วทำดีทำให้จิตใจผ่องใสเชื่อเรื่องนรกเชื่อเรื่องสวรรค์เชื่อเรื่องชาติที่แล้วเชื่อเรื่องชาติหน้าเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความเชื่อมีความเข้าใจมีความเคารพเทิดทูนถึงทำให้เรากลายเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนจากคนที่ใจร้อนจากคนที่ดื่มเหล้าจากคนที่ดูดบุหรี่จากคนที่เจ้าชู้จากคนที่จับผิดคนอื่นก็กลายเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนกลายเป็นคนที่จับถูกจับดีกลายเป็นคนที่วางอุเบกขาในเรื่องที่จะก่อให้เกิดปัญหาทำให้กลายเป็นคนซึ่งมองทุกคนด้วยความเมตตาสามารถให้อภัยคนอื่นได้อย่างดีแล้วนี่คือการสะกดจิตหมู่ได้ยังไงถ้ามองว่าสะกดจิตหมู่เกิดจากการที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยหรือพระอาจารย์นำนั่งสมาธิการนำนั่งสมาธิก็นั่งโดยเปิดเผยนำโดยเปิดเผยจะพูดอะไรทุกคนก็ได้ยินได้ยินกันทั่วทั้งสภาคน สามแสน สี่แสน คนขณะที่นั่งสมาธิบางคนก็ตั้งใจนั่งบางคนก็ลุกไปเข้าห้องน้ำบางคนก็ ขยับเดินไปนู่นไปนี่มีเจ้าหน้าที่คอยตรวจตราคอยดูแลไม่ให้เด็กๆส่งเสียงดังขอความร่วมมือในขณะที่คนนั่งสมาธิบางคนก็เดินไปทำธุระไม่ได้นั่งอยู่กับที่ไม่ได้อยู่ในลักษณะสลึมสลือเหมือนถูกสะกดแล้วก็ที่สำคัญก็คือผลการนั่งสมาธิไม่ได้เหมือนกันทุกคนบางคนก็นั่งดีดิ่งจิตใจสงบเห็นองค์พระก็มีเข้ากลางไปเยอะๆก็มีบางคนก็ฟุ้งบางคนก็มืดบางคนนั่งหลับสับประงกก็มีเพราะฉะนั้นจะไม่มีการสะกดจิตจะไม่มีการทำให้ทุกคนอยู่ในภวังค์เพราะถ้าทำได้ทุกคนต้องมีผลการปฏิบัติธรรมที่เหมือนกันและอยู่ในห้องที่ปิดและจะไม่มีใครมาสะกดใครโดยเปิดเผยเพราะฉะนั้นข้อหาเรื่องถูกสะกดจิตก็ ปฏิเสธ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีมูลความจริงเป็นการใส่ร้ายเป็นการดูถูกกันนะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองหาว่าคนวัดพระธรรมกายเนี่ยถูกล้างสมอง การที่ ก่อนเข้าวัดเป็นคนใจร้อนกลายเป็นคนใจเย็นก่อนเข้าวัดดูดบุหรี่ก่อนเข้าวัดเจ้าชู้กลายเป็นคนที่เลิกเจ้าชู้ไม่ดูดบุหรี่ไม่ดื่มเหล้านักเรียนนักศึกษาเข้ามาก็กลายเป็นเด็กที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนกลายเป็นคนที่มีความขยันกลายเป็นคนที่รักพระพุทธศาสนากลายเป็นคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเพศก่อนวัยอันควรกลายเป็นคนที่ช่วยทำงานบ้านกลายเป็นคนที่กระตือรือร้นที่จะช่วยสังคม แล้วนี่คือการล้างสมองเลยครับกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นห้าห้องชีวิตไม่ว่าจะเป็น ยู จี ไฟว์ เป็นการฝึกให้นักเรียนนักศึกษากลายเป็นคนที่เป็นคนดีของสังคมเป็นเด็กที่มีคุณภาพของครอบครัวกลายเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นนักเรียนที่ดีของคุณครูและเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ สาธุชนที่มาก็กลายเป็นคนที่ไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม อย่างนี้เรียกว่าล้างสมองเลยครับ เพราะฉะนั้นไม่มีการล้างสมองใดๆทั้งสิ้น มีแต่บทฝึกให้กลายเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน กลายเป็นคนที่รักความสะอาด รักความเป็นระเบียบเรียบร้อย คนวัดพระธรรมกายไม่ว่าจะมีฐานะขนาดไหนสามารถจัดรองเท้าได้ สามารถขัดห้องน้ำได้ สามารถรับบุญต่างๆได้ทำได้ทุกอย่างด้วยความปิติเบิกบาน เพราะถูกฝึกถูกสอนมา ไม่ได้เป็นการสะกดจิต ไม่ได้เป็นการล้างสมอง ผมขอถือโอกาสในวันนี้ชี้แจงความเป็นจริง และขอปฏิเสธทั้งสองข้อหาไม่ได้ถูกสะกดจิตหมู่ และไม่ได้ถูกล้างสมองแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ผมพูดเรื่องจริงต่อหน้าพระ ธาตุม่อนเจ้าหลายนะครับ ไอ Channel ประจำวันนี้นำเสนอประมาณนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ